โอเคครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมเองเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าถ้าเกิดเราเนี่ยกลายเป็นเจ้าตัวมอธร่านะครับผมหรือว่าราชินีแห่งพวก monster เนี่ยนะครับผมเวลามันอยู่ในตัวเกม Minecraft เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะโอเคแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องทำการพาเจ้าตัวมอธร่ามาก่อนนะครับซึ่งผมก็จะทำการเสกมานะครับ summon แล้วก็อ่ามอธร่านะครับผมนี่อ่ะแล้วก็เสกมาเลยนะครับนี่ไอ้นี้ก็จะเป็นอ่าราชินีแห่ง monster นั่นเองนะครับผมนะนี่คือแบบบอกเลยนะครับว่าโคตรสวยนะครับผมนะ แบบโมเดลอะไรเนี่ยคือทำเหมือนในตัวหนังแบบของค่ายแบบ Legendary มากเลยนะ Monsterverse อ่ะเออนะครับนี่นี่ส่วนตอนบินอะไรอย่างนี้นะครับผมคือแบบทำมาดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับ add-on อันนี้นะฮะนี่ดูดิ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตอนแบบยืนเฉยๆนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่อ่าตอนเดินก็จะประมาณนี้นะฮะนี่คุณผู้ชมดูดิตอนแบบตอนนอนตอนนั่งนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแบบบอกเลยนะครับว่าแบบน่ารักมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวมอธร่านะ อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการที่เราจะกลายเป็นเจ้าตัวมอธร่ากันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะก่อนอื่นเลยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยไปนำไอเทมที่มีชื่อว่า End Crystal อันนี้มานะครับอ่ะหยิบมาเลยครับผมจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปใกล้ๆเจ้าตัวมอธร่าได้เลยครับผมแล้วก็ทำการกดคลิกไปที่ตัวมอธร่าเลยครับปึ๊บอ่านี่เราก็จะกลายเป็นเจ้าตัวมอธร่าทันทีเลยนะครับผมแล้วเวลาตอนที่เรากลายเป็นมอธร่าเนี่ยมันก็จะมี skill ให้เราเล่นประมาณสี่ skill นะครับผมนะแล้วเราก็สามารถที่จะบินได้ด้วยนะครับนี่ก็คือแบบกลายเป็นเจ้าตัวมอธร่าเลยนะครับนี่เป็นการจำลองการเป็นเจ้าตัวมอธร่านั่นเองนะครับนี่ บอกเลยนะครับว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่แบบชื่นชอบเจ้าตัวมอธร่าเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสำหรับ add-on อันนี้นะครับนี่ดูดิ โอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันดีกว่านะครับเริ่มจาก skill แรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Attack นะก็จะเป็นการโจมตีนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่าตอนโจมตีก็จะประมาณนี้นะครับแบบสีปีกเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะจากสีฟ้าเนี่ยกลายเป็นสีแดงนะ เนี่ยอ่าส่วน skill ที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Heavy Attack นะครับผมนะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่าก็จะเป็นการแบบคล้ายๆแบบเอาขาหน้าเนี่ยจิ้มลงไปนะครับผมนะส่วนอันต่อมานะครับก็จะเป็น Heavy Attack เหมือนกันนะครับผมนะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแตกต่างกับอันเมื่อกี้หรือเปล่า อ่าก็จะเป็นการหมุนตัวแล้วมาจิ้มนะครับผมนะโอเคส่วน skill สุดท้ายก็จะเป็น Stop Flying นะครับก็คือการทำให้เราเนี่ยหยุดบินนั่นเองนะก็คือเราจะไม่สามารถบินได้นะครับถ้าเกิดเรากด skill อันนี้ไปนะครับมันก็จะเปลี่ยนให้เราเนี่ยมาเดินแทนนะครับนี่อะไรอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็จะเปลี่ยนจากการแบบเออเขาเรียกอะไรนะบินนะครับเออมาเป็นการเดินแทนนั่นเองนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็สามารถที่จะกระโดดได้นะครับแล้วมันก็จะมี skill แถมมาอีกอันนึงนะครับเวลาเรากด skill คำว่าเอ่อ stop flying นะครับมันก็จะมี skill ที่มีชื่อว่า stop roaring เข้ามาให้นะครับก็คือการคำรามของเจ้าตัวมอทชานั่นเองนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง อ่าก็จะเป็นการคำรามแบบนี้เลยนะครับอ่าบอกเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบ monster ตัวนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผมนะคือแบบทำมาเหมือนในตัวหนังมากๆเลยนะครับผมนะนี่อะไรประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวมอทรานะครับผมนะโอเคครับทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะออกจากการเป็นเจ้าตัวมอทรานะครับก็คือกดอ่า shift นะครับผมกดนั่งนะ ปึ๊บนี่เราก็จะออกมาจากเจ้าตัวมอทราประมาณนี้เลยนะครับ